สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้มาเดินตลาดนัดค่ะ มาหาซื้อกับข้าวนะคะ คนเยอะมากๆเลยค่ะ แอบดีกว่า มาอยู่ตรงอาหารทะเลนะคะเพื่อนๆ อืม ปลาดุกย่างค่ะ วันนี้ว่าจะเอากุ้งไปผัดกะเพรานะคะ
กุ้งสดดีเนาะ
อืม ตัวใสเลย วันนี้คนเยอะมากๆเลยนะคะ
จ้าวันนี้เยอะมากเลยทุกทีก็มี
คนมาตลาดนัดกันเยอะมากค่ะ
อ่าวันนี้วันอาทิตย์
เราก็แน่นไปหมดเลย ตู้ที่ไหนเนาะ อืม ปลาปู ปู อาหารทะเลนะคะ
เอาไหมล่ะลุง
เพราะว่าจะกินอะไรดี ปลานิลตัวใหญ่มากๆเลย ลูกสาว เธอไปแล้ว
มาเร็ว
น้องสาไปเอากุ้งป่ะ เฮ้อไม่ได้โทร <laughs> ตามหาอยู่ <laughs> จะซื้อกุ้งไปผัดกะเพราให้ลูกๆกินนะคะเพื่อนๆ มาอีกแล้ว มาอีกแล้วนะคะ ที่ของทะเลค่ะ
ปลาหมึกไซส์ไหนครับ สองร้อยยี่สิบครับ
ไปตรงนี้มาตรงนี้ โอเค เดี๋ยวขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวซื้อของก่อนนะคะ ซื้อกุ้งก่อนค่ะ มาเดินเที่ยวกันต่อนะคะเพื่อนๆ มาดูหอมค่ะ
แต่ติดได้ครับพี่ดูก่อนเลยครับ
ยังไม่ได้กินเลยฟักทองอ่ะ เดี๋ยววันนี้จะไปนึ่งฟักทอง มาพาเที่ยวตลาดนัดนะคะเพื่อนๆ เช้ามาก็จะมาต่ายตลาดนะคะ อุ้ยปลาสลิด ปลาสลิดที่เขาทำไว้แล้วค่ะ ตัวสวยมากๆ อืมดอกไม้สวยจังเลย มะม่วง <laughs> เดี๋ยวจะไปซื้อส้มมะขามนะคะ ปีนี้ไม่มีมะขามเปียกเองนะคะ ต้องซื้อเขาค่ะ ถุงเท่าไหร่คะเนี่ย เอาให้ถุงหนึ่งจ้า ซื้อมะขามเปียกนะคะเพื่อนๆ อืม ไข่ ไข่ดู อันนี้ร้านไก่ทอดนะคะเพื่อนๆ น่ากินจังเลย อืม ปลาตัวใหญ่ ดู คนลุม คนลุมหมดเลยค่ะ เข้าไม่ถึงนะคะปลา อุ๊ย ปลา คนลุมเข้าไม่ถึงปลาเลยค่ะ ปลานิลแดดเดียว ตลาดนี้จะใหญ่มากๆเลยนะคะเพื่อนๆ ขนมหวาน เป็นขนมแห้งนะคะ สามมัดยี่สิบ อาหารทะเลก็เยอะนะคะเพื่อนๆ ของทะเลเยอะ มีตั้งสามร้านเนี่ย โอ้ข้าวเหนียวมะม่วง กินแล้วก็จะอ้วนนะคะเพื่อนๆข้าวเหนียวมะม่วง น่ากินมากๆเลย ผัดกะเพรากุ้ง โอ้ยมาเจอหมูทอดอีกแล้วค่ะ น่ากินจังเลย กล้วยฉาบค่ะ โอ้ยมาถ่ายร้านข้าวข้าวเหนียวปิ้งเราดีกว่า
อ่าลูกสาวไม่มาเลยวันนี้
ลูกสาวเดินอยู่ โอ้ น่ากินจังเลย
ไลฟ์สดให้หลานเหรอให้หลานดูเหรอ
ใช่ ใช่แล้วแม่ทำช่อง YouTube ค่ะ อืม โอ้ยแกงน่ากินจังเลยเพื่อนๆ แม่ค้าแกงนะคะ คนเยอะมากๆค่ะ เดินไม่ทั่วเลยนะคะ
ไปเที่ยวคุยที่บ้านได้ไม่มีอะไรหรอก
นี่ก็เป็นขนมเส้นนะคะ จะเป็นร้านขนมจีนนะคะ ตลาดนี้คนจะเยอะมากๆเลยค่ะ ปลาทู ปลานิลทอดค่ะ อืม น่ากินมากๆ